ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเกม FNAF ภาคใหม่ที่จะปล่อยให้เราได้เล่นกันในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าสำหรับตัวเกมภาคนี้ มันไม่ได้พาเราเดินไปข้างหน้า แต่มันจะพาเราย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น และไปยังจุดที่ทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้น ฉะนั้นในวันนี้เรามาดูตัวอย่างวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ตั้งทฤษฎีไปพร้อมๆกันครับ กับเกม Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างกันอีกครั้ง ผมขออธิบายเนื้อเรื่องของ FNAF เพื่อให้ทุกคนเข้าใจโดยสังเขป แล้วก็เหมือนกับเป็นการรื้อฟื้นความจำไปด้วยเล็กน้อยละกัน โดยจุดเริ่มต้นของ The Mimic นั้น มันได้มีการเปิดเผยตัวตนเป็นครั้งแรก ในตัวเกม Five Nights at Freddy's Security Breach ดี แอล ซี Ruin ใช่ไหมล่ะครับ โดยในฉากนั้นมันจะเป็นฉากสุดท้ายของเกมแล้วก็ว่าได้ เพราะว่าตัวของแคสซี่นั้น เธอทำการตามหาเกโกรี่มาตั้งแต่ต้นเรื่อง สุดท้ายแล้วเธอก็ได้รู้ว่าเกโกรี่เนี่ยเขาได้ไปอยู่ที่ชั้นใต้ดินในห้างเมกาพิซซ่าเพล็กซ์ซึ่งก็คือห้างเดียวกันในตัวเกม Security Breach นั่นแหละ แต่ว่าด้านล่างนั้นมันไม่ใช่เกโกรี่ครับ มันคือ The Mimic ที่มีการเลียนเสียงเกโกรี่ซะมากกว่า แล้วเรื่องราวก็ได้จบที่ตัวของแคสซี่นั้นทำการหนีจาก The Mimic มาได้ แล้วก็ทำการขึ้นลิฟต์มา แต่ว่าเกโกรี่กลับคิดว่าการที่เปิดช่องทางให้ The Mimic สามารถหนีมาได้นั้น มันอาจจะส่งผลร้ายมากกว่าการที่จะเก็บทางหนีเอาไว้ เขาเลยตัดสินใจที่จะตัดลิฟต์ แล้วก็ให้แคสซี่นั้นตกไปพร้อมกับลิฟต์ครับ ซึ่งก็ไม่รู้ชะตากรรมหลังจากนั้นว่าแคสซี่เป็นอย่างไรบ้าง ตายแล้วหรือยัง ในตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ตั้งประเด็นที่ว่าการที่เกโกรี่ทำแบบนั้น มันคงจะมีเหตุผลของมันใช่ไหมล่ะครับ เพียงแต่ว่าการที่ตัวเขายอมเลือกที่จะทิ้งแคสซี่เพื่อไม่ให้ The Mimic สามารถหนีขึ้นมาข้างบนได้ มันน่าจะมีเหตุผลอะไรที่สำคัญมากๆครับ The Mimic เนี่ยเขาต้องเป็นตัวอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีความอันตรายมากๆ เกินกว่าที่เกโกรี่จะยอมปล่อยให้มันสามารถขึ้นมาได้เฉยๆแบบนั้น แต่ไม่ว่าเหตุผลมันจะเป็นเพราะอะไรนั้น ในตอนนี้เนี่ยมันมีเพียงความสำคัญอย่างเดียวครับนั่นคือ The Mimic ได้ถือกำเนิดขึ้นมาได้ยังไง โดยถ้าเราทำการอ้างอิงนะครับ ย้ำว่าอ้างอิงเฉยๆ ของนิยาย Tale from the Pizzaplex นะครับ มันก็จะทำให้เราได้รู้ว่า The Mimic นั้นเป็นหุ่น Animatronic ที่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับประมาณนั้น ถึงแม้ว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันจะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่มั่นใจเลยก็คือหุ่นตัวนี้มีอายุยืนยาวมากๆแล้ว ซึ่งถ้าเราเอาข้อมูลนี้ไปเปรียบเทียบกับไทม์ไลน์ของ FNAF ที่เป็นเกมนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น canon timeline ใช่ไหม เราก็รู้กันดีว่าจุดเริ่มต้นของไทม์ไลน์เนี่ยมันคือปี หนึ่งเเก้าแปดสาม ที่ในตอนนั้นธุรกิจของ Freddy Fazbear Pizza ก็ถือว่าดังมากๆ และในตอนนั้นก็มีการสร้างหุ่น Animatronic ที่เป็น iconic จนถึงทุกวันนี้ รวมไปถึงยังมีชุด Spring Lock Suit ซึ่งก็ทำให้เรื่องราวหลายๆอย่างได้เกิดขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าไอ้เจ้า The Mimic เนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมากๆ มันมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันล่ะ แต่ว่าการบอกคำใบ้เรื่องราวก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าในตัวเกม Five Nights at Freddy's Help Wanted สอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาค สิบ ของซีรีส์นี้ มันก็ได้มีป้ายโฆษณาหนึ่งครับ ที่มีการพูดถึง Fall Fest หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และถ้าทุกคนคิดว่างาน Fall Fest เนี่ยเป็นงานธรรมดาทั่วไป ก็ต้องบอกว่าคิดผิดครับ เพราะว่างาน Fall Fest งานนี้ มันถือว่าเป็นงานที่สำคัญมากๆครับ เพราะว่างานนี้เนี่ยเราเคยเห็นไปแล้วในตัวเกม Five Nights at Freddy's Help Wanted หรือว่าภาค แปด ของซีรีส์นี้นั่นแหละ มันโผล่ไปใน ดี แอล ซี Curse of Dreadbear นั่นแหละครับ ดังนั้นการที่เขาทำการจั่วหัวขึ้นมาว่ามีงาน Fall Fest อะไรบางอย่างเนี่ย มันก็ต้องเป็นอะไรที่สำคัญมากๆใช่ไหมล่ะ แต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนโฟกัสที่ปีครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ย้อนกลับไปจากไทม์ไลน์เดิมมากๆ และนั่นแหละครับ มันคือจุดเริ่มต้นของ FNAF ภาคนี้นั่นเอง เอาล่ะ เราเกริ่นมามากพอแล้ว เราไปดูตัวอย่างแล้วก็วิเคราะห์กันดีกว่าว่า เกมนี้เนี่ยมันจะ set up อะไรยังไง ไปครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันหนึ่งรอบนะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันไม่นาน มันสมชื่อเลยครับ มันคือ Teaser Debut เป็นการประกาศว่าเราเนี่ยจะทำภาคนี้ละ มาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เริ่มมาเนี่ยอ่ามันจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นฟิล์มเนาะ เออ เหมือนว่าภาพนี้เป็นภาพที่แสดงถึงความเก่าอย่างชัดเจนนะครับ เป็นแบบถ่ายด้วยฟิล์มอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีกล่อง music box นะครับ คุ้นๆไหมเสียงเพลงมันคุ้นๆไหมฮะ อ่า แล้วก็ภายในนี้ครับ นี่ โอเค เป็นไงครับทุกคน โอ้โห Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic ครับ แค่นี้เลยฮะ ตัวอย่าง แล้วก็บอกว่า สองพันยี่สิบห้า ครับ เดี๋ยวเรามาทำการ Deep Dive กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คืออย่างที่ผมบอกเลยตอนแรกเนี่ยตัวอย่างนี้เนี่ยตั้งใจจะแสดงถึงความเก่าอย่างชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายด้วยฟิล์มนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าพรมเนี่ยมันจะเป็นพรมที่เป็นยุคสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์พรมอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับ และเดี๋ยวผมจะทำการเปรียบเทียบพรมในยุคปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ประมาณนั้นละกัน จะสังเกตว่ามันมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ประมาณนั้น เพียงเท่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถคาดคะเนได้ว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นการย้อนไปในยุคยุคเก่าแบบที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อนในแฟรนไชส์ FNAF เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับต่อมา เราจะเห็นกล่องนะครับ เป็นกล่อง Jack in the Box คล้ายๆกับ Boxy Boo ใน Poppy Playtime เนาะ เพียงแต่ว่าไอ้เจ้า Music Box นี้เราเคยเห็นใน FNAF ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันก็คือ Marionette ในตัวเกม Pizzeria Simulator หรือว่า FNAF หก นั่นเอง หรือว่าอีกชื่อของมันเลยก็คือ Security Puppet นั่นเองครับ โดยถ้าให้ mention เล็กน้อยเนาะ เนี่ย ถ้าเราทำการขอ skip มานะครับ มาดูในส่วนของตัว หุ่นอะไรก็ตามที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ คือลักษณะเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับหุ่น Security Puppet มันจะเป็นโครงหน้าแนวอ่า Carnival หรือว่าแนว งานละครสัตว์เหมือนเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้น และประเด็นก็คือหลังจากนั้นครับอ่ะผมขอย้อนกลับมาในช่วงประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ คุณผู้ชม ได้ยินเสียง เหมือนกันกับที่ผมได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าเสียงนี้เนี่ยมันคือเสียงเดียวกันกับเสียง Music Box ของตัวเกม Five Nights at Freddy's สอง ครับ ก็คือในตอนที่เราเนี่ยหมุน Music Box ให้กับ Marionette นั่นแหละ แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกล่อง ทั้งเสียงเพลงรวมถึงหน้าตาของมันเนี่ย เป็นการสื่อเลยหรือเปล่าว่า นี่คือ Marionette เวอร์ชั่นแรกๆ หรือเปล่าครับ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน แล้วทำไม Marionette ถึงกลายเป็น The Mimic ได้ หรือว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ The Mimic ตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าให้ผมย้อนไปยัง Pizzeria Simulator เนี่ยจำได้ไหมครับว่าในช่วงที่ชาลีเอมิลี่ถูกวิลเลียมอาฟตันฆ่าเนี่ย มันก็เป็นช่วงหลังจากเหตุการณ์ The Bite of แปดสิบสาม ได้ไม่นานนักด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นบางทีแล้ว Security Puppet เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้เลยก็ได้นะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าอะไร เดี๋ยวขอย้อนแป๊บหนึ่ง อ่าไม่ต้องย้อนละ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยอ่าตัวนี้ก็จะโผล่มาเนาะ พร้อมกับอย่างนี้ครับ นี่ฮะ ในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าฟิล์มจะมีการเผาไหม้ครับ คืออ่าสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นสัญญาณที่เป็นการบ่งบอกว่าฟิล์มเนี่ยมีความเสียหาย ซึ่งมันก็อาจจะแปลความหมายที่ว่า คือเป็นความหมายโดยในนะครับ ก็คือเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ถูกลบเลือนไปจากหน้าประวัติศาสตร์หรือเปล่า และฟิล์มที่มีความเสียหายแบบนี้ มันเหมือนเป็นการเสียหายจากการเผาไหม้อะไรชอบกลนะครับ เนื้อเรื่อง Five Nights at Freddy's กับการไฟไหม้เนี่ย มันมีสิ่งที่ relate กันอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของภาค หก นะครับ เรื่องราวของอ่า Help Wanted ภาค สอง เราก็ได้เห็นการไฟไหม้ไปแล้วหนึ่งรอบ หรือว่า FNAF สาม ที่ไมเคิลอาฟตันเนี่ยทำการเผาร้าน Fredbear Family Diner อันนั้นก็เป็นการเผาเหมือนกัน คือเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อน แล้วก็เกี่ยวข้องกับการไฟไหม้อะไรแบบนั้นไปด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับ ถ้าเราทำการเลื่อนไปทีละเฟรม นี่ครับ ในฟิล์มนี้เนี่ยมีการเขียนปีที่ถ่ายทำเอาไว้ด้วย และมันเขียนว่าปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ครับ นี่ถือว่าเป็นการ confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่า Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic จะทำการ set up timeline เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งจะ set up ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ครับ หรือก็คือเรื่องราวก่อนภาค สี่ ไปถึง สี่ ปีด้วยกัน เราจะได้เห็นต้นกำเนิด มันอาจจะไม่ถือว่าต้นกำเนิดขนาดนั้น เพราะอย่างที่เรารู้กันในโปสเตอร์ของ Help Wanted ภาค สอง เนี่ย เราก็ได้เห็นงาน Fall Fest หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนาะ ซึ่งอันนี้มันก็ห่างจากงานนั้นมาถึง เก้า ปี เราก็อาจจะได้เห็นแฟรนไชส์ของ Fazbear Entertainment อยู่ในจุดที่เริ่มโด่งดังแล้วหรือเปล่า แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับในไทม์ไลน์นี้เนี่ย เราอาจจะได้เห็นวิลเลียมอาฟตันแบบหน้าจริงๆ เห็นเฮนรี่เอมิลี่แบบหน้าจริงๆ แล้วเราก็อาจจะได้เห็นตัวเริ่มต้นจริงๆ ของเหล่ามาสคอตที่เรารู้จักกันในปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟรดดี้แฟสแบร์ บอนนี่ชีกา และก็ฟ็อกซี่เนาะแต่พอมาพูดแบบนี้เนี่ยผมก็รู้สึกสงสัยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาทำการ set up เรื่องราวมาตั้งแต่ต้นจริงๆ แล้วทำไมตั้งแต่เรื่องราวแบบภาค สี่ จนมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเราไม่เคยเห็น The Mimic เลย ดังนั้นภาคนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาคที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่านอกจากเขาจะต้องทำการเล่าเรื่องราวจุดเริ่มต้นแล้ว เขาต้องทำการเล่าเรื่องราวให้มันแบบว่า คือถ้าพูดกันง่ายๆเลยก็คือ สามารถทำให้ภาคอื่นๆที่มันเป็นเรื่องราวหลังจากนั้นน่ะ มันออกมาไม่ไม่แปลกไปขนาดนั้นนะครับ ก็น่าสนใจมากๆว่าตัวเกมมันจะเป็นอย่างไร แต่ว่าก็น่าเสียดายเนาะที่เกมนี้เนี่ยจะมาอีกทีก็ สองพันยี่สิบห้า นู่นเลยนะครับ และผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาแบบ สองพันยี่สิบห้า เดือนไหนกันแน่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ นี่ก็คือทั้งหมดแล้วของอ่าการวิเคราะห์ตัวอย่างนี้ ถ้ามีอะไรที่ตกหล่นไป หรือว่าอยากจะมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอ่ามินิเกมของ Marionette ที่ต้องดูแลอ่าชาเลตเอมิลี่เนาะ อันนั้นก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน หรือว่าการอ้างถึงเอ่อตัว Marionette ในเกมภาคอื่นๆ หรืออ่าเรื่องราวของ The Mimic ก็ได้เนี่ย ก็ลองมาบอกผมหน่อยละกันนะครับ ถ้าผมพลาดแล้วก็มีอะไรที่ตกหล่นไป แต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้นครับ ในสัปดาห์ FNAF นี้ยังเหลืออีก สอง วันนะครับ วันพรุ่งนี้จะมี Five Laps at Freddy เป็นเกมขับรถที่มีเนื้อเรื่องน่าสนใจซะด้วยนะ เออ ไม่ใช่ว่าเป็นเกมขับรถเฉยๆนะครับ แต่ว่ามันมีเนื้อเรื่องแฝงในนั้นด้วยก็ต้องไปว่ากันอีกที แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่หลายๆคนเฝ้าตารอนะครับ กับ Five Nights at Freddy's Into the Pit เราจะได้เล่นเกมจริงๆกันอีก สอง วันแล้วนะ ก็มาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่จนกว่าจะถึงวันนั้นครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม